สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม Chantharak Channel นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาทำการปลูกนะครับ ต้นมะคาเดเมียกันนะครับ ก็เป็นต้นพันธุ์นะครับที่ผมซื้อมานะครับอันนี้จะเป็นต้น แบบ เพาะเมล็ดนะครับ ต้นจะยังเล็กอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองปลูกกันดูนะครับ เพราะว่า มะคาเดเมียเนี่ยก็จะเป็น ไม้ผลนะครับ ประเภทนัทนะครับ หรือว่าถั่ว นะครับชนิดหนึ่งนะครับ รสชาติดีนะครับ อร่อยขายได้ในราคาแพงด้วยนะครับมะคาเดเมีย ถ้าเพื่อนๆเคยกินในเซเว่นนะครับ ก็จะรู้ว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับสำหรับเมล็ดมะคาเดเมีย แล้วก็ ในส่วนของ การปลูกนะครับ ในส่วนพื้นที่ราบเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่ผมก็อยากจะทดลองปลูกดูนะครับ ถ้ามันสามารถติดลูกออกผลได้ ก็จะเป็นการดีนะครับ อนาคตต่อไปก็จะขยายพันธุ์ในพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ก็มาทดลองปลูกกันพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของวัสดุ ในการเตรียมรองพื้นหลุมผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ปุ๋ย ดินปลูกสำเร็จรูปนะครับ เป็นดินใบกัมปูนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับสำหรับรองพื้นหลุม นะครับ ก็จะใช้แค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเตรียมในส่วนของฟางข้าว นะครับ เพื่อที่จะมาใช้คลุมหน้าดินนะครับ หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ ครับสำหรับหลุมปลูกนะครับ อันนี้ผมขุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ใส่ในส่วนของ ดินปลูกนะครับ ลงไปรองพื้นหลุมได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่แค่ครึ่งถุงก่อน นะครับ อีกครึ่งถุงเนี่ยผมจะเก็บไว้โรยด้านบน นะครับ แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ก็โรยไปเลยนะครับ ประมาณสัก 2-3 กำมือครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คลุกเคล้าในส่วนของหน้าดินเดิม นะครับ ที่เราขุดขึ้นมานะครับ กับส่วนผสมครับรองพื้นหลุมของเรา นี่ผมก็จะใช้วิธีรองพื้นหลุมแบบนี้ตลอดนะครับ ตอนนี้เพราะว่า จาก ต้นที่ผม สังเกตนะครับ ที่ใช้วิธีนี้ก็ สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ นำในส่วนของต้นพันธุ์ วาง ด้านบนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาดินมาพูนกบ นะครับ ก็เดี๋ยวตัดก้นถุงออกก่อนนะครับ ครับรากเดินค่อนข้างดีแล้วนะครับ มีรากขดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมตัดออก นะครับนี่รากขดนะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่ในถุงเพาะนานนะครับ ผมตัดออกตรงนี้เลย นะครับเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราวางลงนะครับ อันนี้ผมวางให้ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับในส่วนของหน้าใบ นะครับ เอาดินออกได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาดินที่เหลือนะครับโรยรอบๆด้านนอก แล้วก็ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับอีกสัก2 กำมือครับ รอบๆ ก็ คลุกเคล้านะครับหน้าดินกับส่วนผสม ครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับหลังจากที่ เอาดินมากบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จัดนะครับในส่วนของ หลุมปลูก นะครับ หน้าดินอีกทีนึงนะครับ ครับเสร็จนะครับ ก็ เอาในส่วนของฟางข้าวนะครับมาคลุมไว้นะครับรอบๆโคนต้นนะครับรักษาความชุ่มชื้น นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี้ผมจะ ไม่ได้คุมถึงโคนนะครับจะเว้นไว้ให้รับแสงหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องโคนเน่านะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะ ยึด หลักไม้ไว้นะครับ จะยึดลำต้นไว้นะครับสำหรับช่วงแรกที่เราปลูกนะครับกัน ลมพัดนะครับโคนโยกนะครับรากเขาจะขาดแล้วก็จะโตช้า นะครับ ก็จะผูกไว้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้สำหรับการปลูกมะคาเดเมียนะครับ ไว้กินเองที่สวนนะครับ ง่ายๆ นะครับ ก็เดี๋ยวลองมา ติดตามผลกันดูนะครับ ว่าจะ โตได้ดีไหมนะครับสำหรับมะคาเดเมียที่ปลูกใน พื้นที่ราบนะครับ อย่างจังหวัดพิจิตรนะครับของเรานะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ